โรคชอบโชว์หรือ exhibitionistic disorder นะครับมันคือการที่เรามีอารมณ์ทางเพศจากการโชว์อวัยวะเพศให้คนอื่นดูโดยที่คนแปลกหน้าดูเนี่ยไม่ได้อยากดูนะแต่เราโชว์ให้เขาดูนะครับแล้วก็คนไข้เนี่ยพยายามจะห้ามการกระทำของตัวเองแล้วแต่ความคิดความต้องการมันผุดขึ้นมาซ้ำๆแล้วมันควบคุมไม่ได้จนต้องทำตามมักจะเกิดที่ที่สาธารณะอย่างเช่นพวกรถเมล์รถไฟฟ้าหรือว่าข้างถนนเนี่ยนะฮะโดยที่ต้องเป็นมาอย่างน้อย6เดือนขึ้นไปและคนไข้รู้สึกว่าทรมานและรบกวนการใช้ชีวิตจากอาการที่เป็นแล้วเขาพยายามจะควบคุม ความต้องการจะโชว์แล้วแต่ว่ามันควบคุมไม่ได้ นะครับซึ่งตามทฤษฎีจิตวิเคราะห์นะฮะของฟรอยด์นะรู้สึกก็จะบอกเขาเชื่อกันว่าคนไข้มี fixation ที่อายุ 3-6 ปีแล้วเรียกว่า phallic phase เป็นช่วงที่เราเนี่ยค่อนข้างโฟกัสกับเรื่องของ อวัยวะเพศแล้วก็ความรู้สึกมี power นะครับและถ้าคนไข้เนี่ยขาด validation คือขาดการยอมรับจากพ่อหรือแม่นะครับเขาก็จะรู้สึกว่าข้างในเขาเนี่ยรู้สึกไม่ดีพอ เขามีวิธีการ จัดการกับความรู้สึกไม่ดีพอข้างในใจโดยการโชว์ของให้คนอื่นดู นะฮะแล้วให้คนอื่นเนี่ยตกใจหรือว่าแบบกลัวนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าเขาดีไอ้ของเขาดีแล้วรู้สึกตอบความรู้สึก ว่าไม่ดีพอข้างในใจด้วยการทำแบบนี้ นะครับซึ่งอันนี้เป็นทฤษฎีจิตวิเคราะห์นะครับก็อาจจะเป็นที่เขาเชื่อกันมานานแล้วผมก็จะงงๆกับทฤษฎีนิดนึงก็จะอธิบายงงอาจจะงงๆนิดนึงนะฮะใครรู้สามารถเสริมผมได้ นะครับแล้วก็ที่เราต้องแยกกับโรคชอบโชว์เนี่ยก็คือเป็นพวกอาการเรียกว่า anti social anti social ที่เป็นบุคลิกภาพแบบ anti social ก็คือเขาจะทำโดยที่ไม่มีความรู้สึกผิด ทำไปเพื่อความสนุกความสะใจอารมณ์ทางเพศแต่ว่าถ้าเป็นคนที่เป็นโรคชอบโชว์เนี่ยเขาจะมีความรู้สึกผิดแล้วก็พยายามจะควบคุมอาการนั้น นะครับหรือว่าต้องแยกกับภาวะคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของการใช้สารเสพติดมันก็จะมีพฤติกรรมที่ไม่ยั้งคิดได้ไปโชว์ได้ หรือว่าคนไข้ที่เป็นไบโพล่าขั้วแมเนียมันก็จะมีความไม่ยั้งคิดทำอะไรมีอารมณ์ทางเพศเพิ่มขึ้นก็ไปโชว์ได้ นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับโรคชอบโชว์นะครับ